Feel like Russell, feel like Ja Morant. Need a triple double. Told him check the stats. Yeah, I got a couple. I don't drive the ball.
โอเคนะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพวกผมทุกคน HyPer Kung นะฮะก็วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนเติมเกมร้านฉลามช็อปนะทุกคนก็อ่าเป็นสปอนเซอร์ของผมนะทุกคนอ่าคลิปก่อนๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านปักเป้าหรือว่าร้านโลมานะฮะคือไม่ใช่ร้านผมนะทุกคนบางคนมาทัวร์ลงในเมนต์ว่าเอ้ยพี่ร้าน เอ้ยพี่เติมช้าจังพี่ไม่นั่นเออไม่ใช่ร้านผมผมเป็นสปอนเขาเป็นสปอนเซอร์นะเออผมมีหน้าที่แค่โปรโมทเนาะเออโอเคก็วันนี้จะมาโปรโมทร้านของฉลามช็อปนะทุกคนก็ อ่าบริการรับเติม Robux แบบกลุ่มนะทุกคนแล้วก็อ่ามีพวกกล่องสุ่มต่างๆเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass อะไรแบบนี้นะทุกคนก็ประมาณนี้เลยเนี่ยตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอมีกล่องทรงกล่องสุ่มอะไรประมาณนี้ซึ่งจากการที่เอ่อเขาจะมาโปรโมทเนี่ยคือผมก็ต้องตรวจสอบมานะว่าเขามีการขายสินค้าจริงๆเนาะก็อันนี้ไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยผมจะโปรโมทร้านโกงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็คือรับประกันได้ว่าซื้อได้จริงๆเออ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครกันนะทุกคนก็ให้ทุกคนนะฮะกดไปที่ขวาบน นะหรือว่าถ้าในมือถือเนี่ยจะมีสามขีดอยู่ขวาบนนะทุกคนก็ทำการกดและเลือกสมัครเลยนะฮะพอมาหน้าสมัครแล้วทุกคนก็กรอกเอ่อกรอกข้อมูลไปเลย ผมอ่าตั้งเป็น อ่า K E E รหัส รหัสรหัสอะไรไม่บอก รหัสพินที่ปลอดภัยมากที่สุด โอเค เนี่ยทุกคนพอเราสมัครแล้วนะฮะมันก็จะเข้าสู่ระบบให้เลยทันทีนะทุกคนก็โอเคต่อมาถ้าสมมติว่าเราต้องการจะซื้อสินค้านะทุกคนต้องไปเติมเงินที่ปุ่มขวาบนในมือถือกดสามขีดเหมือนเดิมนะทุกคนโอเคซึ่งการเติมเงินจะมีทั้งซองอั่งเปานะทุกคนก็คือเอาลิงก์อั่งเปาเนี่ยมาวางตรงนี้แล้วก็กดเติมเงินกับอีกแบบนึงคือแบบธนาคารนะทุกคนจะต้องโอนผ่านแอปธนาคารเท่านั้นนะฮะห้ามโอนผ่านพวก TrueMoney หรืออะไรอย่างนี้ที่ไม่ใช่แอปธนาคาร เอาง่ายๆว่าเวลาโอนแล้วสลิปต้องมี คิว อาร์ code แบบเนี้ยแบบตัวอย่างเนี้ยเออคือต้องมีสลิปแล้วก็สลิปต้องมี คิว อาร์ code นะ หลังจากนั้นพอโอนเสร็จแล้วก็เอาสลิปที่ได้ทุกคนมาอ่าอัปโหลดไฟล์ตรงนี้เห็นไหมข้างล่างเนี่ยเออมากดอัปโหลดไฟล์นะฮะซึ่งเลขบัญชีก็ตามนี้เลยนี่อ่ะประมาณนี้ โอเคแล้วก็อ่าพอเติมเงินแล้วนะทุกคนมันก็จะขึ้นยอดเงินตรงนี้แต่ผมไม่ได้เติมเนาะโอเค มา เราก็จะมาเลือกสินค้ากันว่าถ้าเราจะเติม Robux แบบกลุ่มแบบกลุ่มอยู่ตรงไหนนะตรงนี้สินค้าออเดอร์ อ่ะแล้วก็อ่ากดตรงนี้ สามขีดเหมือนเดิมนะทุกคนถ้าในมือถือนะสามขีดอ่ะมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยทุกคนแบบกลุ่มแบบ ไอ ดี Pass แบบกลุ่มนะทุกคนก็จะมีตั้งแต่ห้าบาทเป็นต้นไปเลยนะทุกคนก็คือต้องเข้ากลุ่มก่อนนะซึ่งลิงก์กลุ่มก็อยู่ข้างล่างนี้เลยนะทุกคนนี่ อ่ะ เอากลุ่มเนี้ยไปวางใน Google แล้วก็กดเข้านะทุกคนอ่ะประมาณนี้ต่อมาแบบ ไอ ดี Pass ไอ ดี pass นี้ก็จะแพงขึ้นแพงกว่า rate กลุ่มนิดนึงนะทุกคนสิบสี่บาทเนาะเริ่มต้นแต่ว่าอ่ามันจะได้เร็วกว่าเนาะเออ ซึ่งก็ไม่ต้องเข้ากลุ่มต้องอะไรก็เขียนเอ่อชื่อแล้วก็รหัสนะทุกคนแล้วก็ปิดเมลแดงทำปิดสองชั้นอ่ะเออ ปิดไม่ต้องมีสองชั้นเลยนะทุกคนไม่งั้นคนเติมจะเข้าไม่ได้เนาะอันนี้ที่เขาบอกมานะเออผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคทุกคนถ้าทุกคนอยากเล่นกล่องสุ่มนะฮะก็ให้กดมาที่สินค้าทั่วไปนะนี่มันจะมี อ่าหมวดต่างๆนี่ สมมติกล่องสุ่ม Roblox ก็นี่เลยเลือกเห็นไหม ปึ๊บ นี่ เขาขายสินค้าไปโหขายไปหมื่นชิ้น แสดงว่าต้องมีของรางวัลดี อันนี้ทุกคนกล่องสุ่มก็เนี่ยประมาณประมาณสิบกว่าบาทนะทุกคนเออซึ่งเขามีส่วนลดอยู่นะตอนนี้เห็นว่าลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะเออประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคนสินค้าตอนนี้เนาะโอเคมีอะไรอีกไหมอ๋อมีมินิเกม มินิเกมก็จะมีนี่เลยนะกล่องสุ่มเงินแล้วก็กล่องสุ่ม Roblox กล่องสุ่ม Roblox นะทุกคนก็เออ เออ มีทั้งวงล้อแล้วก็รางเลื่อนเนาะ ซึ่งเรามาดูวงล้อวงล้อก็คือจะเป็นแบบนี้อ่ามันก็จะมี Robux ตามจำนวนเนาะสุ่มครั้งละสามสิบเก้าบาทนะทุกคนโอเค ต่อมาอ่า อันนี้ สุ่มอะไรอะรางเลื่อนสุ่มโลเนาะ ก็มีคนเล่นไป เยอะอยู่ อ่ะก็สุ่มครั้งละยี่สิบเก้าลด เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนก็ถือว่าลดเยอะมากสำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อทุกคนสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่า อ่าก็ลิงก์ด้านล่างนั่นแหละเนาะเขามีแต่เติมผ่านเว็บเนาะไม่สามารถเติมผ่านเพจได้นะทุกคนโอเคหรือใครอยากติดต่อแอดมินก็สามารถติดต่อได้ที่เพจฉลามช็อปหรือว่าสั่งซื้อสินค้าได้ที่เว็บไซต์ฉลาม ดอท เล็กซี่ ดอท เอ็กซ์ วาย แซด ลิงก์ด้านล่างเลยนะทุกคนก็ประมาณนี้ สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้แหละบ๊ายบาย